ทีมของเรานะครับก็พัฒนานวัตกรรมนะครับชื่อว่าการพัฒนาเครื่องมือการติดตามภาวะเศรษฐกิจภูมิภาคนะครับด้วยวิทยาการสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ ข้อมูลดาวเทียมนะครับข้อมูลภูมิสารสนเทศนะครับการใช้ Web Crawler แล้วก็ Mobility Index ต่างๆนะครับเป็นการประกวดประเภทการต่อยอดนวัตกรรมนะครับ ซึ่งต่อยอดมาจากเมื่อเพชรวายุภักษ์ครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันในระดับสำนักนะฮะ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะติดตามภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับดังนั้นการที่จะติดตามเท่าทันกับภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้วิทยาการสมัยใหม่นะครับจากเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่นะครับอย่างที่กล่าวนะครับว่ามีหลายอย่างนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของโควิดนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเราก็ได้พัฒนาโมเดลนะครับในการที่ ประมาณผู้ติดเชื้อโควิดแล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการตอบโจทย์สำคัญของกระทรวงการคลังครับในการที่จะ ทำนโยบายการคลังนะครับที่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจครับผม